การย่อภาพสำหรับ Facebook คำว่าด้านที่ยาวที่สุดของภาพ หมายถึงหากภาพนั้นเป็นภาพแนวนอน ก็หมายถึงความกว้างของภาพ และถ้าเป็นภาพแนวตั้งก็หมายถึงความสูงของภาพ ด้วยความที่เข้าใจตรงกันภาษาอังกฤษเรียกว่า Long Edge โดยที่ค่ากำหนดของ Facebook ในการอัปโหลดภาพถ่ายที่มีขนาดเหมาะสมที่สุดของจอภาพโดยส่วนใหญ่ คือ Long Edge มีค่าเท่ากับ สองพันสี่สิบแปด พิกเซล การตั้งค่าสำหรับส่งออกไปยัง Facebook นั้น เริ่มต้นด้วยการเรียกหน้าต่างส่งออกด้วยคีย์ลัด Control Shift E สำหรับ Windows และ Command Shift E สำหรับ Mac ขั้นตอนแรกที่ Export Location เราจะส่งภาพออกไปที่หน้าจอ Desktop ให้เลือกตำแหน่งตามในจอไว้ ส่วนการเปลี่ยนชื่อ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็ให้เลือกตรง file Naming ว่า Rename to Filename แปลว่าอย่าไปยุ่งอะไรกับชื่อเดิม เลื่อนลงมาส่วน File Settings ให้เลือกนามสกุลเป็น Jpeg กำหนดคุณภาพแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะยังไง Facebook ก็ลดคุณภาพต่ออีกครั้งอยู่แล้ว และกำหนด Color Space เป็น เอส อาร์ จี บี ตรง Image Sizing หรือขนาดภาพตรงนี้นี่เองที่เราต้องเลือกประเภทการย่อเป็นแบบ Long Edge ที่ตัวเลือก Resize to Fit ให้กำหนดค่าเท่ากับ สองพันสี่สิบแปด พิกเซล แล้วก็ทำเครื่องหมายถูกตรง Don't Enlarge หมายถึงถ้าภาพไม่ใหญ่พอก็อย่าไปขยายมัน เพราะยังไงภาพก็ไม่ได้คมขึ้น ส่วน Resolution กำหนดไว้ที่ สองร้อยสี่สิบ เหมือนในจอก็ได้ ต่อมาเราจะสร้างแม่แบบส่งออกสำหรับเฟซไว้เผื่ออนาคตจะส่งออกลักษณะนี้อีกก็ไม่ต้องไปตั้งค่าบ่อยๆ คลิกที่ปุ่ม Add ด้านล่างกรอบ Preset พิมพ์ชื่อตรง Preset Name ว่า Facebook แล้วเลือกโฟลเดอร์เป็น User Preset เหมือนตัวอย่างก็ได้เป็นอันเรียบร้อย พบกับ DozzDIY และหลักสูตรออนไลน์ราคาพิเศษในงานเชียงใหม่ Analog Fest วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบ ณ Viv Artisan Society ถนนวัวลาย จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา หรือเรียนออนไลน์กับเราด้วยการติดต่อทางข้อความ Facebook DozzDIY